สวัสดีครับ เอฟ ซี และท่านผู้ชมที่เข้ามาติดตามรับชมทุกท่านนะครับ ครับก็มาดูผลออกวันที่ สิบ เดือน สิบ พศสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นะครับกับแนวทางลาวสามัคคี ผลออก เก้าหกเจ็ดศูนย์หก นะครับ เก้าหกเจ็ดศูนย์หก ซึ่งวันนี้ ชุดวินใครนำไปวินก็ถือว่าเข้าที่ หกเจ็ดเจ็ดหก เนาะ นะครับเข้าสองตัว นะครับ สำหรับเลขเด่นวิ่งโลดนะก็ถือว่าหลุดนะครับ ซึ่งตัวประกบมันมาด้วยกันนะครับก็สองวัดแล้วเนาะเมื่อวานนี้ก็หนึ่ง สองนะครับตัวประกบ วันนี้ก็หกเจ็ด นะครับตัวประกบมาด้วยกันนะครับซึ่งผมก็บอกไปแล้วเนาะในคลิปว่า ถ้าจับเต็มทั้งหมดจะได้ทั้งหมดเก้าชุดนะครับซึ่งสองเลขเด่นผมมันหลุดนะครับพอเลขเด่นหลุดปุ๊บตัวประกบมันเข้าทันทีนะครับ ก็ตอนแรกก็มั่นใจนะครับว่ามันต้องมาแน่แหละเพราะว่ามันหยุดเดินสองงวดแล้วนะครับสำหรับเลขเด่น ก็เป็นงวดที่สามเนาะก็ถือว่ามัน มัน หลุดสามสามงวดแล้วนะครับเลขเด่น ตามจริงมันก็ไม่น่าถึงเนาะมันก็แค่สองงวดมันก็เดิน แต่วันนี้มัน หยุดมาสามนะครับ ซึ่งงวดต่อไปมันก็ชนเลขแปดอีกน่าจะออกหรือเปล่านะครับน่าจะมาพรุ่งนี้หรือเปล่านะครับ ก็ถือว่าแนวทางนะครับเข้าแค่ชุดวินนะครับลาวสามัคคีนะครับก็เข้าที่หกเจ็ดเจ็ดหกนะครับ ซึ่งตัวประกบมาด้วยกันนะครับตัวประกบ เลขเด่นคือหลุดไปนะครับ ครับก็ได้แค่ชุดวินเนาะเด่นวิ่งรูดหลุดผมก็ต้องขอโทษสมาชิกทุกท่านด้วยนะครับก็มาตามกันต่อเนาะนะครับแนวทางมีเข้ามีหลุดนะครับ ก็พยายามเนาะทำเต็มที่แล้วนะครับให้มัน อยากให้มันเข้านะครับอย่างเดินดีอย่างก่อนหน้านี้เนาะสักสองสามงวดนะครับ ช่วงนี้มันยัง drop อยู่นะครับเนี่ย ครับก็มาตามกันต่อนะครับสำหรับวันที่สิบเอ็ด วันนี้น่าจะชนกับลาวพัฒนาด้วยเนาะ นะครับก็ชนกับลาวพัฒนาด้วยในวันที่สิบเอ็ดนะครับ มันก็จะได้คล้ายๆกันกับลาวพัฒนาวันนี้วันนี้นะครับ ถ้าลาวพัฒนาไม่ออกนะครับสามัคคีออกแน่นอน นะครับ เรามาดูชุดวิน ชุดวินได้เจ็ด แปด ศูนย์หนึ่งสอง นะครับเจ็ดแปดศูนย์หนึ่งสองนะครับ ส่วนเลขเด่น เลขเด่นมันก็ได้เจ็ดกับแปด นะครับ อย่างวันที่แล้ววันที่สิบที่ผมให้ดูต้นคลิปนะครับมันก็ชนที่แปดเนาะ มันก็ได้แปดเหมือนเดิมนะครับก็ลองมาดูกันนะครับว่ามันจะตัวประกบ จะเดินต่อหรือว่าจะเลขเด่นจะมานะครับ ก็จับ เหมือนเดิมนะครับเลขเด่นจับตัวประกบข้างหลังนะครับ จะเป็นเจ็ดศูนย์ เจ็ดหนึ่ง แล้วก็เจ็ดสอง นะครับเจ็ดหนึ่งตัวนี้นะครับ ชนกับลาวพัฒนาเนาะ เจ็ดหนึ่ง มาดูเลขแปดนะครับก็จะเป็นแปดศูนย์ แปดหนึ่ง แล้วก็แปดสอง นะครับก็ระวังตัวประกบ เจ็ดแปดหรือว่าใครจะเล่นขึ้นลงก็ได้นะครับถ้าเน้นเลขเจ็ด มันจะได้ตัวเดิมเนาะเจ็ดเจ็ดเจ็ดแปดเจ็ดเก้า แต่ถ้าเน้นเลขแปดก็จะได้เป็นแปดหก แปดแปด แต่วันนี้ผมเน้นที่เลขเจ็ดนะครับก็จะเป็นชุดนี้นะครับ เจ็ดเจ็ด เจ็ดแปดเจ็ดเก้านะครับเจ็ดเจ็ดถ้าไม่มาเจ็ดเจ็ดมันก็จะเป็นเลขหนึ่ง นะครับ ขึ้นลงนะครับเขาเรียกว่าขึ้นลงอย่างละแต้ม เอาเลขเด่นขึ้นลง ส่วนตัวที่ผมเน้นให้ผมเน้นให้ที่เลขเจ็ด มันจะหลบเราอีกหรือเปล่า หลบเจ็ดไปแปด ไม่เป็นไรแปดเราก็จับนะครับ เจ็ดเจ็ดก็มีเจ็ดศูนย์นะครับเจ็ดหนึ่งเจ็ดสอง สามตัว สามตัวผมจับให้ที่ เก้าเจ็ดหนึ่ง สี่เจ็ดหนึ่ง แล้วก็ แปด เจ็ดสอง นะครับจับไปสามชุด ตัวที่ ผมนี้ชอบชุด ชุดนี้นะครับสามตัว ส่วนตัวรองก็เป็นตัวนี้นะครับ ครับใครที่รับแนวทางก็แคปเอาไว้นะครับสำหรับแนวทางลาวสามัคคีนะครับท่านไม่ชอบตัวที่ผมจับก็จับในชุดวินเองก็ได้นะครับ ก็จับได้ทั้งหมดมันก็จะจับได้ทั้งหมดเก้าชุดนะครับซึ่งเจ็ดกับแปดผมจับไปให้หมดแล้วนะครับเจ็ด ศูนย์ เจ็ด หนึ่ง เจ็ด สอง แปด ศูนย์ แปด หนึ่ง แปด สองนะครับ ฉะนั้นตัวที่ผมยังไม่ได้จับก็คือตัวประกบก็จะเป็นศูนย์ ศูนย์ หนึ่ง ศูนย์ สอง แล้วก็หนึ่ง สองนะครับ สำหรับแนวทางนะครับ ครับท้ายนี้ผมก็ขออวยพรนะครับให้สมาชิก เอฟ ซี และท่านผู้ชมนะครับที่เข้ามาติดตามรับชมทุกท่านนะครับก็โชคดีกันเนาะในวันที่ สิบเอ็ด เดือน สิบ พศสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นะขอให้โชคดีทุกท่านนะครับ เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ